ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้ามีอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมอ่ะครับผมมาเบื้องว่าขวาพิสูจน์อ่าทฤษฎีของเขาว่าเอาไว้ซื้อสิมีแนวเอาไปกินบ่หนูอ่าที่บ้ามีสั้นโวไว้อยู่หันเนาะพี่น้องเนาะสิย่างคือบ่ย่างถ้าเบื้องเราไปเบื้องว่าเป็นหยังหนูตัวนี้ว่ามีหยังไดสั้นโวทั้งๆที่น้องนุ่งเข้ามาอ่าเข้ามาเข้ามาหายิ่งแล้วตั้งแต่ช่วงหัวค่ำกับรอบดึกเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะอ่าอันนี้หูข้าวบ่หยังบ่ต้องว่ากันหูอยู่แล้วอันนี้คือสบายสบายไอ้คนที่เข้าใจว่ามีผิดอย่าไปคิดหลายบ้ามีกับมาอ้อยเนี่ยเขาเป็นสอบคือเขาแล้วบ้ามีเอาบ่วงมานำคือคือคันได้กาคันเพิ่นเขามาก่อนเนี่ยบ้ามีกับสีไลอ้อยไปแต่พี่ละไล่อ้อยไปแต่พี่พี่น้องหมู่นี่คันเพิ่นหมานก็ให้เพิ่นได้ไปเลยบ่เป็นหยังแล้วอันนี้เพิ่นเอามาเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยใส่ตุ่มแต่ว่าบ่มายามกบกับเขาเห็นบ่นี่กบตัวบักใหญ่เขาบ้ามียังงงอยู่ว่าบาดก็เอามาถิ่มไว้บ่เสียดายบ่การหาอยากหากินเหรอไอ้นี่นี่เราล่องลอยอันนั้นบ้ามีอ้อยไว้เมื่อคืนนี่ส่วนนี้เขาเจ้าถางเมื่อคืนนี่เป็นลักษณะเขาเจ้าถางอ้อยคิดว่าอันเป็นเขามุนอยู่เขาเจ้าถางอ้อยกะกะบ่แปลก <laughs> กะบ่แปลกก็เป็นงงๆแน่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนี่ยน่าสิทางอ้อยแปลกๆไหมพี่น้องอืมมีบ่ห้อยเหลียดห้อยไอ้นี่บ่มีนะปกไว้นี่ละอืมแปลกใจเออเอาไปนั่นแหละครับไปเบิ่งว่ายังบ่พี่น้องผมกองนี้บ้ามีอ้อยไว้มื้อวานนี่ครับสถานที่แบบนี้ทิมไม้บ่ได้บ้ามีก็ทิมบ่ได้เขาก็ทิมบ่ได้บ่เป็นหยังอยากฮู้ว่าเขาเจ้าได้วื้อกับพวกใส่ไม้นี่บ่เขากวางเขาเพราะว่าบ้ามีอ้อยไว้บ้ามีบ่เห็นตัวนั่นนะเอาคันบ่มีม่อนก็แสดงว่าบ่ทันได้วื้อก็สิมาอ้อยท่อนละเพราะว่าเพิ่นอ้อยไว้นอกๆจังซี่นั่นแหมแปลนเอือดเตือดอยู่จังซี่บ้ามีเลยว่าแหย่อ้อยไหมกับผู้ใดมาก่อนก็ให้เพิ่นยิงหัวคำบ้ามีปล่อยเลยปล่อยให้เพิ่นเอาโลดพาพี่พาน้องไปยามบ่วงไปเข้าไปเอามาตาทางลางพุ่นบ้ามีสีไรอ้อยไว้ให้เบิดแหละครับขันเพิ่นมาก่อนขันเพิ่นพอดขันเพิ่นวื้อเอาเลยหมู่นี่บ้ามีสีอ้อยไว้ให้เบิดเลยคือไม้นี่มันเป็นไม้วัดใจอยู่แล้วพี่น้องผมเป็นไม้วัดใจอยู่แล้วว่าไผมาก่อนมาหลังก็ดึกไปโลดนะอย่าเข้าใจบ้ามีผิดเด้อครับเด้อบ้ามีนี่สบายสบายเพราะว่าไม้จังซี่ถิ่มบ่ได้บ้ามีเอาบ่วงบักหนูขนแดงมานำเพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องห่วงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนูก่อนมันย่างคือบ่ย่างคือแนวอื่นเอาไปกินอีกแล้วบ่นะครับลองเบิ่งซื้อเพราะว่ามื้อนั้นมันเสียเนาะครับเนาะมื้อที่บ้ามีไลฟ์สดแล้วมันเสียเรามาลองเบิ่งมื้อนี้มันสิเสียบ่น่ะนะ สวยมาเนี่ยล่ะจริงๆบ้ามีไปอ้อยไปหลายโพดพี่น้องบ่ดีเลยแนวนี้ เราเห็นอยู่นี่ซ้ำไม้เก่าของเฮาไม้เนี่ย เห็นแตาหางกะสิเป็นหนูเท้าหนูใหญ่ก็บ่ฮู้ล่ะบ่ได้เวอร์ บาดบ้ามีเลยแล่นมาดักพี่สิเป็นตัวเดียวกันบ่ล่ะพี่น้อง เป็นหมองไหมเขาเจ้าบ่เห็นหมองนี่อะเรื่องจริงเด้นี่เขาเจ้าต้องขึ้นมาละบ้ามีปกไว้ยังซั่น มันมีผู้ใดแย่งเห็นอยู่แล้วนะบาดนี้กว่าบ้ามีสิได้เวอร์กับพวกคือ แย่งไปเห็นตาแดงๆซื่อๆเด้ ก็เลยได้เวอร์ มันก็ดิ้นตับๆนั่นละเอาไปเบิ่งพี่น้องผมว่าสิยังบ่ยัง เป็นไม้ไหมที่บ้ามีเจาะ ยังบ่ บ้ามีปกไว้อยู่เด้ก็สิได้เจาะมองไม่อ้อยอีกเด้บาดเพราะว่ามองนี่เฮาได้ตัวแล้ว ต้องเจาะมองไหมโอ้ยยังอยู่พี่น้องตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องเบิ่งซอยบ้ามีบาดนี่ เบิ่งกวงหางเอาพี่น้องผม เบิ่งกวงหางเอาเนี่ย บ้ามีปกไว้ เบิ่งกวงหางเอา แล้วเบิ่งตัว ไม้เป้าเป้ายังสี่โดยมากคันพ่อตามันก็ต้องถือไอ้นี่อยู่แล้วเนาะครับเนาะ มันต้องถืออ่าน่าจะเป็นหัวอยู่แล้วละบ้ามีว่าตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้หลายขีดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์การันตีพี่น้องผม ตัวนี้การันตีว่า ตัวนี้การันตีอ่าหลายขีดอ่ะ คิดว่า พุ่นหาง พุ่นพี่น้องว่าหน่อยบ่ <laughs> บ้ามีบอกแล้ว มันดิ้น ไม้นี่ก็ก็ต้องเข้าใจแหละครับคันเห็นตาตา นี่บ้ามีอยากลองซื้อว่ามีผู้ใดมาเห็นบ่ผู้ลางคนต้องฟ้าวเอาดินี่หลายขีดพี่น้องนี่นักอึ้งตึงเลย นักอึ้งตึงเลย ตุบพุ่น ธรรมดาบ่ มันพญาหนูเหรอตัวนี้พี่น้อง บ่น่าเสียว่าสิ ถือกับพวกบ้าวมี เป็นจังไดครับ นี่ การนำเอาเดี๋ยวเฮาก็สิอ้อยเข้าต่อบ้าวมีขออนุญาตจ่อมองไหม มั่นใจคือคือจริงๆแล้วคันไม้แบบนี้เราบ้าวมีในโตขนาดนี้บ่ หนูผู้ เพียงพอแล้ว นี่บ้าวมีที่บ้าวมีนำคือนำรุ่นนี้แต่ว่าหมายที่ต้องการอีหลีนั่นอยู่พุ่นบาทนี่มองสิพาไปยามบ่วงยามกับเหล็กพุ่นหมายที่ว่ามีต้องการโตอีหลี ตัวนี้มันมาได้ยังไงบ้าวมีบ่ฮู้ นี่แหละครับ เป็นจังไดพี่น้อง สุดยอดว่ะ <laughs> อ่ะ รุ่นนี้จนฟัน เห็นบ่กล้าเอาไปมั่งมาเลยไปดิเอาจอมองไหมพี่น้องผมบาทนี่ สไตล์บ้ามีบอกแล้วว่ามัน ความพิเศษของเฮาเฮาก็ควรเห็นมันพิเศษพี่น้องผม จอนี่แล้วปิดได้บาทนี่นี่สูตรบ้ามี ผู้ใดเอาไปใส่บ่เถียงบ่ว่า อาจสิเพราะว่ามันสิเดือนยุ่งสี่ บาทเฮาก็ต้องเพิ่มระยะการยืนด้วยบาท ยืนจากนี่เฮาสิอ้อยพี่พี่น้องบาทนี่เดี๋ยวบ้ามีจอก่อนเลยครับเด้อเบิ่งดีๆ หมายจังสีคือเป็นไม้ล่อให้มันเข้ากองเขาซื่อๆนี่แต่มันจะแล่นไปพุ่นหนูใหญ่ หมายจังสีคือกันล่อมันเข้ากองเขา เอามาเริ่มหามองนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมนั่นกองเขา มันยังผิดพลาดกันมันอยู่หันละเพราะว่าเขาต้องย้ายเรื่อยๆเด้อครับเด้อคันเขามั่นใจว่ามีหนูว่าเป็นหยัง ส่วน ตัวนี้บ้ามีก็ต้องอ้อยไปคือเก่า นี่ มองที่เห็นอยู่นี่คิดว่าสิเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละที่เลียนไปเข้ากองเข้ากองอ่าอยู่หุ่นแต่ว่า มันเป็นไม้ที่มันสิเลียนขวมไปขวมมาบ้ามีว่ามองนี่กับเหมาะคือกันไป ส่วนบ่วงคันว่าพอมองหมออีหลีบ้ามีบ่ บ่ใส่ครับเพราะว่าหยัง เพราะว่า ใส่โอกาสบ่ได้ตัวกระสูงนั่นแม่พี่น้อง <laughs> ว่าหมู่เฮาหลายเนาะครับเนาะสมาชิกเฮาร่วมหาร่วมล่านี่หลาย อ๋อเข้าใจแล้ว มันมีฉี่สองระดับแนวนี้โอ้ นี่ครับผมกองเขาเฮาเนี่ย ง่ายๆสไตล์บ้าวมี แต่ว่าได้ประสิทธิภาพ เอาเอาไปทำนี่เดี๋ยวไปยามบ่วงน้ำกันพี่น้องผมมองนี่เอาไปซ้ำนี่ เอาพี่น้องผม ในที่สุดตัวที่เฮาหมายปองกาเรียบร้อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีว่าอยู่มันเป็นเป็นแปลนนี่ ห้อยเลียด อ่า นี่ห้อยม่อนมันดินเข้าไป หนูใหญ่พี่น้องไม้นี่คือหนูใหญ่ นี่ม่อนปืนเขาเจ้านี่ นี่ เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ล่ะเป็นที่สีเป็นหยังบ้ามีต้องมายังมือเศร้านำแต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละครับคำว่าหมานไผหมานมัน บ่ว่ากันเพราะว่านี่ห้างมัน ห้างกับบักใหญ่อยู่แล้วนี่ บ้ามีเพราะว่าเห็นแล้วบ้ามีวื้อวื้อบ่ได้เห็นตาหางตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ เอาจบแล้วจบไปครับผมโคตรเสียดายเลย <laughs> เขาก็เอาเกินได้เขามาก่อนบ้ามีบายุเป็นหยังมันคือเปลี่ยนเป็นแปลนวะ <laughs> เอาบ้ามีบ่ท้อก็ต้องหมายต่อไปละเพราะว่าเขามาที่หลังเขาสไตล์บ้ามีมักมาที่หลังมันมันว่ากันบ่ได้ไปเอาตัวไม่ ส่วนตัวนี้ก็ต้องยอมละให้เพิ่นไปแล้ว หนูใหญ่พี่น้องบ้ามีการันตีเห็นว่ามันตัวใหญ่แห้งกษัตริย์บ้ามีสิบอกคลิปก้อนหน้านี่บอกว่า ถ้าได้ตัวนี้นี่คือบ้ามีจบ สิสิบ่นำอีกแล้ว ก็ต่อไปเฮาก็หายิ่งหนูเท้าหนูน้อยละไปบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นี่แหละครับหมานไผหมานมัน เพิ่นหมานแล้วหมายนี่อ้อยไปก็บ่มีประโยชน์ ยามบ่วง แล้วก็อ้อยยิ่งหนูน้อยแถวนี้แหละครับผม เอาพี่น้องผมเอาเฮาก็ยังยั่งตัวนี้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะตามที่เบิ้งนี่ขวดใหม่ๆอยู่นี่ เป็นดินที่ขวดใหม่ๆอยู่เด้อครับเด้อ ก็หวังว่าสิเป็นของเฮาละบ่ฮู้ละมันสิแล่นทางไหนไปยังไดดักบ่วง อ้อยวื้อกับพวกจบกัน เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองพี่น้อง นายแน่มากสองคนญาติกันผลหัวคำบ้ามีรอบเด็ก เพราะเอิญโดยมากเสียนแต่รอบเด็กเที่ยวนี้มันออกหัวคำก็ถือว่าเป็นมือของคนไปบ้ามีก็ได้บักเอฟตัวหนึ่งแล้วล่ะตามที่เห็นขอบคุณครับสวัสดีครับ มั่นสะใจอีหลีเว้ยไม่นี่